การประกาศว่าจะนำคนเสื้อเหลืองออกมาชุมนุมต่อต้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติในวันที่30พฤษภาคมของนายสนธิลิ้มทองกุลนะคะอาจจะไม่สามารถสร้างแรงกดดันได้เหมือนในอดีตเนื่องจากผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ต่างรู้จักตัวตนที่แท้จริงของนายสนธิหมดแล้วว่าเขาทำการทุกอย่างเพื่ออะไรเราจะย้อนกลับไปประมวลพฤติกรรมและคำพูดของนายสนธิกันอีกครั้งค่ะ แม้พลังมวลชนที่นายสนธิลิ้มทองกุลแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยประกาศว่าจะนำมาชุมนุมเพื่อคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติที่เสนอโดยพลเอกสนธิบุญยรัตกิลินหัวหน้าพักมาตุภูมิอาจจะไม่มากเหมือนเก่าเนื่องจากได้เสื่อมสลายไปจากการนำที่ผิดพลาดและการยกย่องอุดมการณ์ที่ล้าหลัง แต่นายสนธิที่เคยประกาศสงครามครั้งสุดท้ายจนนับครั้งไม่ถ้วนก็ยังประกาศว่าจะนำกลุ่มพันธมิตรออกมาเคลื่อนไหวเป็นครั้งสุดท้ายอีกผ่านจากเรื่องนี้ไปจะไม่เคลื่อนไหวทางการเมืองอีกเด็ดขาดคำพูดของนายสนธินอกจากสแสดงให้เห็นว่าเขาไม่รู้สึกละอายใจต่อคำพูดของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาแล้วอย่างสะท้อนความเป็นตัวตนของเขา ที่มักพูดกลับไปกลับมาจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะยังมีมวลชนอีกจำนวนหนึ่งยกย่องศรัทธาต่อตัวเขาในฐานะผู้นำเช่นนายสนธิเคยปราศัยว่าการเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้ปูทางไปเล่นการเมืองหากวันใดที่เขาตั้งพักการเมืองให้สุภาพสตรีใช้รองเท้าป่าหน้าได้แต่สุดท้ายนายสนธิก็ไปตั้งพักการเมืองใหม่ แล้วชูตัวเองเป็นหัวนหน้าพักหรือการร่วมกับสอสอประชาธิปัตย์บางกลุ่มในการโค่นล้มรัฐบาลพันตำรวจโททักษินชินวัตรเมื่อสมประโยชน์กันก็ยกย่องนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและพักประชาธิปัตย์ว่าเป็นพักการเมืองมีคุณภาพแต่เมื่อไม่สมประโยชน์หรือนายอภิสิทธิ์ไม่สามารถให้ได้ตามที่ร้องขอนายสนธิก็จะใช้วิธีการปราศัย โจมตีผ่านสื่อของตัวเองการบับหมัดให้ประชาชนก็เลยออกด้วยวิธีการซุบซิบนินทาใส่ร้ายด่าแม่การปล่อยข่าวการป้ายสีการแสดงความกักขระหยาบคายเพื่อบำบัดความเครียดแค้นของประชาชนและการด่าอย่างถึงพ่อแม่เป็นความชัดเจนของพรรคประชาธิปัตย์ มาตลอดไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้ายท่านปรีดีพนมยง์ในโรงภาพยนตร์ว่าท่านปรีดีคือผู้ที่ลอบปลงพระชนรัชการที่8หรือใส่ร้ายพลตรีจำลองสีเมืองว่าเป็นคนพาคนไปตายหรือใส่ร้ายหาว่าผมนั้นบินไปเมืองนอกเพื่อรับเงินทักษินมาลงการชุมนุมเห็นหรือ,อยังพี่นอ้องมันไม่เคยเปลี่ยนใช่ไหมใช่พี่นอ้อง พักประชาธิปัตย์จึงได้ถูกยกย่องในฐานะที่เป็นบีดาแห่งการซุบซิบนินทาด่าแม่และใส่ร้ายผู้อื่นแม้นายสนธิจะโจมตีพักประชาธิปัตย์แบบสาดเสียเทเสียแต่ที่แปลกกว่านั้นคือการมีสมาชิกพักประชาธิปัตย์บางคนออกมายกย่องและสนับสนุนให้นายสนธินำมวลชนมาต่อต้านพระราชบัญญัติปรองดอง โดยพวกเขาไม่สนใจเลยว่าก่อนหน้านี้นายสนธิเคยประนามพักตัวเองไว้อย่างไรและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่นายสนธิเคยพูดถึงพักประชาธิปัตย์พักประชาธิปัตยคือพักที่ออกกฎหมายขายชาติ11เบฉบับและ ให้กับฝรั่งแล้วเอาทรัพย์สินที่ฝรั่งซื้อไปในราคาถูกร้อยบาทซื้อไปสิบบาทเอากลับมาขายคนไทยบังคับให้คนไทยต้องมาผ่อนหนี้ผ่อนสินในราคาร้อยบาทเต็มการแต่งตั้งตำรวจในยุคพันประชาธิปัตย์คือการเรียกเงินทุกคนหมดเลย ไม่เพียงแต่นายสนธิจะเคยโจมตีพักประชาธิปัตย์อย่างรุนแรงและต่อมาสอสอพักประชาธิปัตย์บางคนจะยกย่องและคิดจะยืมมือนายสนธิในการชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัติปรองดองเท่านั้นแม้แต่คนที่เคยเป็นแกนนำพันธมิตรด้วยกันอย่างนายสมศักดิ์โกสายสุขก็เคยออกมาเปิดโปงถึงความไม่โปร่งใสเกีย่ยวกับเงินบริจาคเข้าพักการเมืองใหม่ จำนวน3ล้านบาทที่นายสมศักดิ์แสดงความสงสัยว่านายสนธิอาจเกี่ยวข้องกับการอมเงินคุณสนธิบอกว่าบริจาคเงินให้พักสาล้านมผมก็กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบถ้าหากไม่